สวัสดีครับวันนี้ผมจะนำเสนอ พระพุทธนวราชบพิตรสมเด็จจิตรจิตรลดา หลังมวลสารผงจิตรลดาพศสองห้าสองเก้านะครับเนี่ยออกที่วัดบวรนะครับนะ นะครับ มีหลวงพ่อ นะครับ อุตมะนะครับรายนามเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับนะก็มีหลวงพ่ออุตมะนะครับ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ ที่ปลุกเสกนะครับ โดยใช้ได้รับพระราชทานนะครับ เนื้อผงจิตรลดานะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับเนี่ย พระดีนะครับ พิธีใหญ่ ครับ ที่วัดบวรนะครับ น่าเก็บสะสมครับ สวยๆมีหลวงพ่ออุตมะนะครับ ที่เป็นเกจิอาจารย์ในการปลุกเสกหลวงพ่ออุตมะ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเสาวัดเกาะวังไทร หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ พระดีที่น่าสะสมนะครับ โดยมี สมเด็จพระเทพในขณะนั้นนะครับ ทรงประกอบพิธีกรรมนะครับ เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีกรรมนะครับในขณะนั้นด้วยนะครับ เป็นพระดีที่น่าสะสมนะครับ ที่น่าบูชาแขวนพุทธคุณนะครับ